วันนี้คลิปมาดึกหน่อยนะคะทุกคน พอดีว่าช่วงนี้แก่งเพิ่งเริ่มทำงานหลายอย่างยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะโฟกัสกับมันสักพักก่อน ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วคงจะได้กลับมาอัพคลิปบ่อยขึ้นนะคะสำหรับเมนูวันนี้ที่แก่งตั้งใจทำก็คือสปาเกตตี้ซอสครีมเห็ดกระเทียมไก่กรอบให้ทุกคนทาน ตอนแรกแม่สามีตั้งใจว่าจะทำอาหาร แต่พอได้ยินเมนูวันนี้แกก็เลยตัดสินใจไม่ทำมื้อเย็นค่ะ เพราะว่าแกอยากกินเมนูที่แก่งทำมากกว่า แก่งอยากบอกว่าแม่สามีชอบสปาเกตตี้พวกซอสครีมต่างๆที่แก่งทำมากนะคะ โดยเฉพาะคาโบนาร่าเนี่ยแม่จะมาถามบ่อยมากว่าแก่งจะ plan ทำอีกเมื่อไหร่หรือบางทีแกก็จะออกไปซื้อของแล้วก็มาบอกแก่งว่าวันนี้แม่ซื้อ heavy cream กับเบคอนมานะเผื่อว่าแก่งอยากทำคาโบนาร่าอีก ได้ยินแบบนี้แล้วก็ต้องรีบทำให้ทานเลยค่ะ ส่วนเมนูวันนี้แก่งก็เริ่มจากปรุงรสไก่ด้วยผง spicy wing ผงปรุงรส ผงกระเทียม ผงขมิ้น พริกไทยดำ ซอสหอย และก็เอาไปคลุกกับแป้งอีกนิดหน่อยก่อนทอดนะคะ ระหว่างนี้ก็ต้มเส้นไปด้วย เตรียมของไปด้วยจะได้เสร็จเร็วขึ้น ส่วนตัวแก่งชอบเส้นแบบ al dente แต่บ้านนี้ส่วนใหญ่จะกินเส้นแบบนิ่มเลยค่ะ วันนี้ก็เลยต้องตามใจคนหมู่มากเนาะ คือที่จริงเนี่ยแก่งจะแยกใส่ชามให้ตัวเองก่อนก็ได้ แต่พอดีตอนนั้นทอดไก่อยู่ก็เลยลืมเอาเส้นออกค่ะสำหรับตัวซอสเนี่ยก็เอากระเทียมกับเห็ดไปผัดกับเนยให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลวกเส้นปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส พริกไทย heavy cream พาสเล่ค่ะ ส่วนตัวแก่งชอบปรุงให้มันเค็มขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปราดลงบนเส้นแล้วเนี่ยรสชาติมันจะออกมาพอดีค่ะ แก่งไม่ได้เอาเส้นลงไปคลุกกับซอสนะคะ แต่ว่าทำซอสแยกไว้แบบนี้แทน ใครอยากทานเมื่อไหร่ก็ตักราดได้เลยสะดวกดีค่ะ อยากบอกว่าไก่ทอดคืออร่อยมาก กรอบมาก ขอโม้หน่อยเอาละไก่พร้อมเส้นพร้อมซอสพร้อมก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขออนุญาตจัดจานแบบไม่ปราณีตมากนะคะ เพราะตอนนี้แกงหิวมากเลยอะแกงรู้ว่าทุกคนที่ไทยดูอยู่ตอนนี้หิวใช่ไหมคะ แต่ทุกคนฮึบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเช้าแล้วดูแกงกินไปก่อนเนาะ <laughs> ทุกคนดูนี่นะคะ
You need more salt?
โอเค เพื่อไม่ทำร้ายทุกคนเกินไปขอตัดภาพไปที่ Unbox with me กับการ unpack ขนมไทยที่แกงสั่งมาทานค่ะ คือส่วนตัวแกงรู้สึกว่าขนมที่อเมริกาถ้าไม่หวานมากมันก็เค็มมากเลยค่ะ ถึงมันจะเป็นแบรนด์เดียวกับที่บ้านเรามีแต่แกงว่ารสชาติมันต่างกันมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกมันฝรั่งทอดอะค่ะ คือมันจะเค็มจนแบบว่าลิ้นแกงชาเลยอะค่ะ แกงก็เลยตัดสินใจสั่งขนมจาก Amazon มาทานค่ะ คือมันก็ไม่ได้มีหลายแบรนด์ให้เลือกมากนะคะ แต่ว่าเท่านี้ก็มีความสุขแล้วอะยังไงก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันหวาน Good night นะคะ